ค่ะท่านผู้ชมมาแล้ว ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย มาแล้วค่ะมาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม งวดก่อนกับเขาอยู่ที่ สี่หาตัวอยู่ในวงสีแดงเนาะค่ะเนาะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์มือขึ้น มือขึ้นนี่เล่า เล่าเป็น ของวาสนาพารวยกับเขาตัวเน้นเน้นหาซี ของ อัน แอดกาแฟดำกับเขาหาซี ของเซียนฟังท่นก็มีหาซี ของ วัดสันของอัน เจ๊หมวยกทม มันออกเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดเก้าเนาะของคนมี เจ็ดเก้าห้าหรือว่าเก้าห้าเจ็ดนี่ล่ะแต่เก้าเจ็ดห้านี่ล่ะเก้าเจ็ดห้ากับเข่าสามตัวโต๊ด ของ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปให้เบิ่งเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด จัดโปรลดราคาอยู่ตอนนี้ค่ะครีมชะลอวัย ครีม ตัวนี้ไปฟื้นฟูผิวหน้าผิวหน้าชั้นนอกชั้นในให้แข็งแรง แดดบ่กระทบลมฝนบ่กระทบบ่เหี่ยวบ่ย่นบ่ย่านเร็วค่ะชะลอวัยทาแล้วท่านจะเป็นหนุ่มทันทีเอาหน้าเจ๊แดงคือบองมอง จังซี่ อะ ปากบ่แดงก็เอาแป้งมาทา มาแต่งเสริมชะลอวัยย่นอายุนะคะ ก็ทักเขามาได้บำรุงสายตาก็ทักเขามาได้ค่ะลดราคาอยู่ตอนนี้คือกันน่าจะเบิดโปรเนี่ยประมาณสิ้นเดือนนี้ละมั้ง หมดโปรสิ้นเดือนนี้ละครีมครีมก็สิเบิดแล้ว อาจจะต่อให้ต่อให้อยู่ดอกค่ะครีมสิเบิดร้อยชุดแล้วเหลืออีกอยู่ประมาณสิบกว่าชุดแต่ว่าก็สิต่อให้ใน สิ้นเดือนนั่นล่ะ ลดทันทีก็ลดเป็นเดือนปี ปีที่แล้วก็ลดเดือนหนึ่งเนาะปีนี้ก็สิลดเดือนหนึ่งแล้วถ้าได้สั่งเขามาใหม่เนาะ สั่งเขามาอีกจักร้อยชุด ก็เขาคาดว่าคงสิพอถึงสิ้นเดือนนี้พอดีล่ะ เอาผู้ใดก็สั่งจองเร็วไวค่ะฮอดสิ้นเดือนแล้วสิบ่ได้นำเพิ่นเด้ อ่ะไปเบิ่ง ตัวเลขไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะท่านผู้ชมของเจ๊หมวยตัวน้อยเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเจ๊แดงสิให้เบิ่งตัวใหญ่ๆค่ะ เนาะเจ็ดเก้าห้าเขาโตด เพิ่นก็ให้สี่เจ็ดหมู่บ้านเขาบ่รับสี่เจ็ดกับสี่ห้าแต่ก็มีหลายเจ้าอยู่ที่รับค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่ของของของเซียนฟังทน ค่ะ เซียนฟังทนเพิ่นก็เข้าหาสี่อยู่นี่ นี่เนาะ เข้าตัว ที่นั้นมันหลายตัวก็คือว่าเราบ่เข้าตัวเด่นเนาะ แล้วก็ ของแอดกาแฟดำกับเขาหาซีค่ะ เขาตัวร่องเนาะค่ะ เขาตัวที่หาหกบ่มาเขาตัวร่อง ตัวร่องก็หาสี่หาหกหาเจ็ดหาแปดมืออื่นเนาะไม่เนาะค่ะเนาะ นี่นี่นี่ลาววัดใจบ่ได้ลงให้เพราะว่าเพิ่นลงคำค่ะท่านผู้ชมนี่แอดกาแฟดำเนาะลาววัดใจเพิ่นสิลงส่วงคำค่ะถูกตลอดเด้ เลขหน่อยตัวเลขที่ละสามตัวสามตัว เนาะค่ะ แต่ว่าตัวกันลางเที่ยบ่มีตัวกันเด้ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าจะหลายตัว J แดงเลยบ่มองทุกเที่ยเนี่ยมีสามตัวหนึ่ง นี่ค่ะเจ็ดเก้ามื้ออื่นเด้อค่ะเด้อตามมื้ออื่นนั่นพุธเนาะ นี่ ของวาสนนี่ ของวาสนาพารวย ของอันนี้ก็เพิ่นก็เด่นสี่กับเขาอยู่เนาะเขาถือว่าได้แนมได้เด้ลุงตะวันนี่ แนมเบิ่งได้ค่ะเพิ่นเด่นสี่ กับแปดมึงดู นี่หาสี่นี่วาสนาพารวยเพิ่นให้เทิง อัน ห้าน้อยเนาะ ห้าน้อยกับลาว เน้นๆหาสี่ เจ็ดหาสี่บังดูถ้าผู้ชมล่ะเจ็ดหาสี่ ถ้ามันมาออกข้างหลังเก้าเจ็ดห้าสี่เนาะมันไปออก สี่ห้าเจ็ดเก้าแหม่ เกือบถูกโต๊ดอีกแล้วค่ะเกือบถูกโต๊ดอีกแล้วนี่นะ ว้าย มืออื่นเด้อค่ะล่อล่อนี่เจ๊หมวยก็ได้ มันดูเจ็ดเก้าห้าเขาเบิดสุคนเลยงวดนี้นะ เนาะ เอามือนี้ก็มาเอาไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย อยู่ในวงนี่เพิ่นเข่านะหาซีเนาะ งวดนี้ก็จะมาในวง เอามาส่งนะ ค่ะท่านผู้ชม เอามาบัดนี้ สองงวดก้อนนี่ก็หาซีเนาะอยู่นี่ ก็ออก งวดนี้ก็สิ J แดงมักตัวใด มักตัวนี้ค่ะเจ็ดห้าสอง มักทั้งสามตัวเลย เจ็ดห้าสองห้าสองเจ็ดนี่ สามตัวนี่งวดนี้ J แดงสิโตดอยู่ เจ็ดห้าสองเจ็ดสองห้านี่ล่ะสองเจ็ดห้าสามตัวนี่ละหมุนเนี่ย นี่แต่ว่า งวดนี้ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนี่ เด่นเด้ ตัวเด่นเพิ่น สอง เก้า เจ็ดนี่ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนี่งวดก้อนพลาดไปงวดก้อนศูนย์ แล้วก็หนึ่งแม่นบ่หรือแม่นอิหยัง จำไม่ได้จำได้แต่ตรงนี้แปดตรงนี้ศูนย์เพราะว่า สี่บ่ตรงนี้ พอจะบ่ใครมองจะมองแต่ตรงนี้เนาะตรงนี้มันออกบ่อย ตรงกลางนี่ ตัวนี้ คือออกบ่อยเนาะ ออกบ่อยไหมคะ มาเก้างวดนี้มาเก้ามาแรงค่ะ โตมาแรงเจ๊แดงย่านมันบ่ออกเดี๋ยวนี้ เจ้าใดมาแต่เก้าเก้าเด้ แต่ว่าข้างล่างเป็นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เจ็ดกับสองสิกระโดดมากก็ได้เด้ โดดโดดได้เด้เคยโดดอยู่ปีหนึ่งออกเคยโดดเที่ยหนึ่งนี่ขามมานี่ เนาะ เจ็ดนี่สิอยู่ล่างตัวนี้จะอยู่บน เอา ค่ะท่านผู้ชม เอา เด่นที่สุดก็คือ สอง กับเก้า นี่ค่ะเลข ค่ะเพิ่นจับคู่ ห้าตัว ห้าตัว งวดก่อนกับเขา สองตัวสอง สี่ เก้า ห้าตัวหมุน หก เจ็ด สองเก้าสี่เก้า สองหก สองเจ็ด ถ้าสองมากนะ สองห้าสองห้าบ่มี เอ้าสองห้าบ่เข้า สองสี่ สองเก้า สองหกสองเจ็ด เขาบดบ่มีแต่สี่ แต่ว่าวันนี้อาจจะมาตัว สอง เก้าเจ็ดก็ได้เนาะ เก้าเจ็ดมาได้ทั้งล่างทั้งบนเด้อค่ะเด้อ ลืมเบิง เก้าเจ็ด มาได้ทั้งบนล่าง เจ๊แดงจับคู่ สองเจ็ด จะจับคู่ให้สองเจ็ดนะถ้ามาเนาะ กับเก้าสี่ ถ้ามานะ จะมาเก้าสี่ เลขชอบนะ ชอบ เก้าสี่ ก็สองเจ็ด เลขชอบนะ ชอบพิเศษนะคะ ชอบพิเศษ ถ้าเก้ามาต้องเก้าสี่ ถ้าสองมาต้องสองเจ็ด นะคะ สอง เก้าเจ็ด ต้องติดนะ ต้องติด สองห้ากับบ่มาว่าเป็นบ่ ห้าเจ็ดเดี๋ยวหาว่ามี เป็นอะไรล่ะ ของใครเนาะ ก็จะดูเด้อ เก้า เก้าห้า เก้าห้าอีกตัวหนึ่ง เนาะ ถ้าสองมาเอ้าถ้าอยู่ในนี่มาถ้าก็จะเป็นเก้าสี่กับสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะ สองเจ็ดก็สิเป็นล่างเก้าสี่ก็สิเป็นบนถ้ามาเนาะไม่งั้นก็สามตัวนี้เลยห้าสองเจ็ดไปเลย ห้าสองเจ็ดเนาะ ถ้ามา แต่ว่ามันสิมานำกันบ่เท่านั้นล่ะ เอ้า ค่ะท่านผู้ชม จับไว้เอา อาจจะเป็นเจ็ดห้า ก็ได้ อาจจะเป็นเจ็ดห้า หรือเจ็ดสองเป็นเจ็ดสองก็เป็นยาก เก้าสี่กับเจ็ดห้าเลยมั้ย ถ้าเจ็ดมา สองเก้าเจ็ด เอาหาตัวประกบเอาค่ะ สองเก้าเจ็ด เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบวิเคราะห์ไปนำกัน เอา ขอถูกไปนำกันเนาะ เก่งๆไปด้วยกัน หกเจ็ดห้าก็ได้นี่นา เอาลำลำเรื่อยๆถูกหวยไปนำกันสั่งซื้อครีมศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดขอให้ทุกท่านชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ